ของจริงของปลอม ความครึกครื้นทางการเมืองจากกรณีการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในการถือหุ้นของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ต้องว่ากันยาวไปถ้ามองเกมการเมืองให้ขาดการจุดชนวนการเมืองในอดีตหรือในปัจจุบันมีที่ไปที่มาไม่ต่างกัน ในระยะนี้เกิดวาทกรรมรัฐบาลชั่วคราวนายกตัวจริงตัวปลอมนายกเศรษฐาทวีสินจะต้องลงจากตำแหน่งภายในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ครบ1 ปีการเลือกตั้งพอดี นายกก็จะเปลี่ยนใหม่ประธานสภาก็จะเปลี่ยนใหม่ สังคมก็เลยไปโฟกัสที่พรรคเพื่อไทยโฟกัสไปที่แพทองธารชินวัตรไปพร้อมๆกับข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีและการพักโทษของทักษิณชินวัตรเรื่องนี้แกนนำพรรคเพื่อไทยเช่นภูมิธรรมเวชยชัยพระองค์นายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ต้องออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ยังหาต้นตอไม่ได้ว่ารัฐบาลปัจจุบันก็เป็นรัฐบาลจริงนายกเศรษฐาก็เป็นตัวจริงเสียงจริง ส่วนคณะรัฐมนตรีไม่มีใครการันตีว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่ กลายเป็นช่องว่างของข่าวลือเช่นพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติไม่ค่อยถนัดกับงานเบื้องหน้าจะเปลี่ยนมือให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดามารับตำแหน่งแทนบางกระแสก็บอกว่าคนที่จะมาแทนเป็นหนึ่งในสี่กุมารหรือบางข่าวก็บอกว่าเป็นทายาทของพลตำรวจเอกพัชรวาทสรุปแล้วว่ายังเป็นแค่ข่าวลืออยู่ ปัจจัยที่ทำให้คนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าจะเปลี่ยนตัวนายกหรือจะปรับคณะรัฐมนตรีเอาแพทองธารมาเรียนรู้งานฝ่ายบริหารเป็นรัฐมนตรีไปพลางๆก่อนเพราะการทำงานตามนโยบายรัฐบาลในรอบ3 เดือนที่ผ่านมายังไม่ค่อยจะเห็นน้ำเห็นเนื้อสาเหตุหนึ่งก็เพราะความคลุมเครือของอำนาจที่แท้จริงระหว่างนายกเศรษฐากับแพทองธารแม้แต่คนในพรรคเพื่อไทยเองก็ยังวางตัวลำบาก การทำหน้าที่ขับเคลื่อนประเทศที่มีภาพซ้อนกันอยู่ระหว่างนายกเศรษฐากับแพทองธารไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของคณะกรรมการชุดต่างๆหรือการเดินสายออกงานกลับเห็นภาพแพทองธารชัดกว่านายกเศรษฐาตรงนี้ถือว่าเป็นอันตรายต่อการทำหน้าที่ผู้นำของเศรษฐา โดยเฉพาะภาวะความเป็นผู้นำ โครงการดิจิทัลวอลเล็ตเป็นตัวอย่างของการขับเคลื่อนกลายเป็นดาบสองคมที่หันคมใส่รัฐบาลไม่ว่าจะสลัดอย่างไรก็ไม่หลุดถอยก็ไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้คนที่ไม่ค้านแต่ก็ไม่เห็นด้วยล้วนแต่เป็นองค์กรตรวจสอบภาครัฐ โครงการซอฟต์พาวเวอร์ยังดีหน่อยที่ไม่ต้องกู้เงินแต่กำลังถูกโฟกัสถึงความเป็นไปได้และความคุ้มค่าของโครงการซึ่งไม่ได้ลงไปถึงมือรากหญ้าแม้แต่น้อย โครงการแลนบริดจ์ยังต้องเจอกับอุปสรรคที่อธิบายไม่ได้อีกบางตะไทย เลยมีแต่คนมาชมสินค้าแต่ยังไม่มีใครสั่งซื้อสินค้าเป็นรูปธรรมเพราะไม่แน่ใจว่าจะถูกคัดค้านรุนแรงแค่ไหน เห็นใจในความตั้งใจของนายกเศรษฐา แต่สถานการณ์และสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยจะเป็นใจ